การลงทุนไม่ใช่แค่การสะสมเงิน แต่เป็นการวางแผนเพื่ออนาคตที่มั่นคง การเลือกวิธีลงทุนที่เหมาะสมกับตัวเอง สามารถช่วยให้คุณเติบโตทางการเงิน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น การลงทุนที่คุ้มค่าจึงเป็นการตัดสินใจที่สำคัญในการสร้างอนาคตที่ดี เพราะการลงทุนไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณสร้างความมั่งคั่ง แต่ยังช่วยให้คุณมีความมั่นใจในอนาคตที่ไม่แน่นอน โดยเฉพาะในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การลงทุนที่ดีไม่ใช่การเสี่ยงโชค แต่เป็นการทำให้เงินของคุณทำงานเพื่อคุณและสร้างผลตอบแทนอย่างมีระยะเวลาและคำนวณได้ ประเภทของการลงทุนที่ผู้ชายยุคใหม่ควรรู้จักนะครับ ประเภทแรก การลงทุนในหุ้น เพื่อให้คุณได้รับผลตอบแทนในรูปของเงินปันผลหรือราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้น โดยการเลือกลงทุนในหุ้นที่มีพื้นฐานแข็งแกร่ง และมีศักยภาพในการเติบโต จะช่วยให้คุณได้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว สอง การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีเนื่องจากสามารถสร้างรายได้จากค่าเช่า หรือการขายในอนาคต การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์สามารถให้ผลตอบแทนที่มั่นคง และสามารถป้องกันความเสี่ยงจากภาวะเงินเฟ้อได้ดี สาม การลงทุนในกองทุน การลงทุนในกองทุนรวมเป็นกองทุนที่มีความหลากหลาย และเหมาะกับผู้ที่ไม่ต้องการลงทุนด้วยตัวเองโดยตรง การเลือกลงทุนในกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำหรือปานกลาง จะช่วยให้คุณได้รับผลตอบแทนที่มั่นคง โดยไม่ต้องกังวลกับการจัดการเงินทุนเอง สี่ การลงทุนในตัวเอง เป็นหนึ่งในการลงทุนที่สำคัญที่สุด การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการพัฒนาความสามารถของตัวเอง จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณเองในอนาคต และทำให้คุณมีโอกาสในการทำงานหรือธุรกิจที่ดีกว่าเดิม เคล็ดลับในการลงทุนสำหรับผู้ชายยุคใหม่นะครับ ข้อแรกนะครับ เริ่มต้นจากการศึกษาหาความรู้ ต้องใช้เวลาในการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับประเภทการลงทุนต่างๆ และการวิเคราะห์ตลาด จะช่วยให้คุณมีความรู้ในการตัดสินใจลงทุนได้ดีขึ้น ข้อสองนะครับ เน้นการลงทุนระยะยาว การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนที่มองระยะยาว การลงทุนในสินทรัพย์ที่มีศักยภาพในการเติบโต เช่น หุ้นของบริษัทที่มีแนวโน้มในการขยายตัว หรืออสังหาริมทรัพย์ในทำเลที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้คุณได้รับผลตอบแทนที่ดีกว่าการลงทุนในระยะสั้น และข้อสามนะครับ การกระจายความเสี่ยง การลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์จะช่วยลดความเสี่ยงจากการลงทุน โดยไม่ควรพึ่งพาการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทใดประเภทหนึ่งเป็นหลัก การกระจายความเสี่ยงช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่า หากสินทรัพย์หนึ่งมีการขาดทุน คุณยังมีสินทรัพย์อื่นๆ ที่ช่วยรักษาผลตอบแทนโดยรวมของพอร์ตการลงทุน โดยสรุปนะครับ การลงทุนที่ดีไม่ใช่เพียงแค่การทำให้เงินของคุณเติบโต แต่ยังเป็นการวางแผนเพื่ออนาคตที่มั่นคง การเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำหรือปานกลาง และการกระจายการลงทุน จะช่วยให้คุณสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวได้อย่างมั่นใจ ทุกการลงทุนที่คุณทำคือการสร้างอนาคตที่ดีนะครับ